สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความลับระดับพระเจ้ามาพบกับผมในการเล่น Minecraft EP 136 137 ประมาณนี้แหละ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่น่าจะรู้กันแล้วนะตอนที่เข้ามาดูกดปกคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสร้างสิ่งที่เรียกว่าบ้านต้นไม้กัน ซึ่งบ้านต้นไม้ในความคิดของทุกคนก็จะเป็นแบบ บ้านต้นไม้แสนสวยงาม ซึ่งในความคิดของผมก็เป็นนั้นเหมือนกัน แค่ว่าสิ่งที่ผมสร้างมาตรงข้ามกับความคิดของผมเกือบทุกอย่างเลย คือแบบภาพในหัวคือบ้านต้นไม้แสนสุขสำหรับเด็กอนุบาลที่เขาเอาไว้เล่นกัน นี่คือผมเก็บเบอร์รี่ก่อนนะ เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารในอนาคต เพื่อทดสอบได้ว่าฟาร์มเบอร์รี่เรามันเป็นยังไง นี่ขนาดผมเก็บเสร็จแล้วแล้วกลับมานะเบอร์รี่งอกเต็มไปหมดเลยแถมมีเบอร์รี่ในตัวผมเป็นกองๆอ่ะ Very good job จัดถือว่าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เสียเวลาเก็บจะไม่เป็นไร ในอนาคตเราจะอัปเกรดมันให้กลายเป็น city ของจิ้งจอก ที่มันจะเก็บให้ผม แล้วจะเอารางรถไฟแบบ hopper ไปนั่งเก็บให้มัน ให้หลังจากที่มันทำตกอะนะ แต่ก็ช่างมันก่อนนั่นคือหมู่บ้านของผมเอง หมู่บ้านนู้นอ่ะอันเมื่อกี้แต่ว่ามันเป็นหมู่บ้านแบบหมู่บ้านริมน้ำกากเราต้องเริ่มด้วยการตัดต้นไม้ต้นนี้ทิ้งก่อน สองต้นสินะ ขี้เกียจตัดโอ้ยเผาแม่มเลยดีกว่า จริงๆตัดเสร็จแล้วแหละแล้วก็มาเผาใบไม้ จริงๆทำไมไม่ขุดใบไม้ตั้งแต่ตอนนู้นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป นั่นแหละ ช่างมันเถอะแต่เราเผาเสร็จแล้วเราเป็นแบบเทพแห่งความตายเผาทิ้งหมดเลยต้นไม้ต้นนั้น เราเคลียร์หญ้าหน่อย ชึบแล้วเราก็วางโครงนิดหนึ่ง โครงไก่โครงหมูโครงหมาโครงกาโครง ไก่อะไรเงี้ย วางไปปุ๊บแล้วก็มานั่งดูซิว่ามันมีอะไรที่มันช่วยเราได้บ้างอ๋อไม้ stick เอาไปทำเป็นบันได นี่คือโครงบ้านต้นไม้ ที่มันดูไม่เหมือนบ้านต้นไม้เลยแม้แต่นิดเดียว ใช่ มันดูไม่เหมือนบ้านต้นไม้เลย นี่แหละ ผมบอกว่ามันตรงข้ามกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคิดเลยไม่เมื่อกี้ผมหาวเฉย อย่าใส่ใจเสียงหาวผมเลย เราใส่ใจกับบ้านต้นไม้กากๆก็คงจะสร้างขึ้นมาในอนาคตอันใกล้นี้ดีกว่า แป๊บหนึ่งเคลียร์ตรงนี้ออกก่อน คนบ้าอะไรสร้างบ้านต้นไม้ไม่กี่วัน ก็มันเป็นบ้านต้นไม้กากๆแบบงบ5 บาท10 บาทอะไรเงี้ย ก็เอาไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน ชึบ ตรงนี้ได้แล้ว แล้วเราก็เติมตรงนี้ไปนิดหนึ่ง เติมตรงนี้อีกนิดหนึ่ง เอ๊ะดูดีขึ้นหลายขุมเลยเนี่ย นั่นแกะ แต่เรายังไม่สนใจแกะ เราจะเติมตรงนี้ให้ครบ ชึบ แล้วเราก็ต่อไม้ มันคือเป็นโครงไม้อันใหญ่อะแบบบึ้มบึ้มอะเป็นไม้อันแบบ อันใหญ่มากๆเลยนี่ แล้วเราก็ แบบหนึ่งขอสร้างอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ layer custom ตรงนี้ก่อน ชึบอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เรานับว่าครบครันแล้ว ต่อไปก็เตียง ซึ่งผมก็เตรียมมาแล้ว จากตอนไหนก็ไม่รู้ คือเตรียมมานะเตรียมมาตั้งนานแล้วแหละ มันเตียงประจำตัวผม ที่อยู่ใน shulker box แล้วผมก็หยิบออกมาแล้วก็เอามานอนเนี่ยแหละ แป๊บหนึ่งนะขอเอาใบไม้ก่อน ทำไมล้อผมลืมไว้นั่นนะผมจำได้แล้วคือว่าตอนนั้นนะผมไม่มีไอ้ที่ตัดแบบว่าเป็นที่ตัดขนแกะที่มาเอาไว้ตัดใบไม้อะก็เลยต้องใช้วิธีใช้ที่ขุดซิลทัศขุด ซึ่งค่อนข้างเปลืองที่ขุดแต่ไม่เป็นไรเรามีเลเวลมากมากพอแล้วนะหมายถึงแบบ ที่ฟาร์มเวลอะนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ผมไม่เสียดายเท่าไหร่เพราะ พังไปเดี๋ยวไม่เดี๋ยวใกล้พังแล้วก็เอามาซ่อมอยู่ดี ซ่อมได้เร็วกว่าฟาร์มพวก Enderman สมัยก่อนด้วยเดี๋ยวฟึบ ต่อหลังคาให้ครบก่อนชึบ เอ้ยโอเคต่อหลังคาสำเร็จเสร็จสิ้น1อันแล้วก็ตรงนี้ด้วย ชึบแล้วเราก็ได้เวลาต่อโครงล่างตรงนี้ เขาบอกว่าต้นไม้ต้องมีรากใช่ไหมแล้วผมจะมโนมนาว่าตรงนี้มันเป็น รากต้นไม้ ดูไม่เท่แต่เราต้องเติมตรงนี้เข้าไปนิดหนึ่ง มันไม่ใช่โคตรเท่มันคือเท่ระเบิดสุดยอดไปเลย เติมตรงนี้นิดหนึ่ง แล้วก็วางข้างล่างไหมวางเหมือนศอกใต้จักรแลแต่ว่าเราต้องเติมใบไม้ก่อนบ้านต้นไม้มันก็ต้องมีใบไม้สิครับผมมันถึงจะเรียกว่าบ้านต้นไม้แบบสมบูรณ์แบบ โอเคเลยสมบูรณ์แบบจริงๆแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นี้ เรามีใบไม้เท่านี้เราต้องจัดสรรงบประมาณใบไม้ให้เพียงพอและพอดีกับการสร้าง ไม่ให้มันหนาเกินไปและไม่ให้มันทึบเกินไปเหมือนป่าช้า ชึบนี่คือผมเคลียร์เสร็จแล้วนะแล้วเราก็เติมตรงนี้ ใบไม้มันไม่พอจริงๆด้วยหรือว่าผมใช้เยอะไปก็ไม่รู้นะแต่ผมก็ไปตัดเพิ่มมาแล้วแล้วก็มาเติมตรงนี้ ถือว่าดูดีถือว่าดูดีดูดีกันเลยทีเดียวแต่ขอนิดหนึ่งพอจะมีเวลาสัก 2-3 นาทีไหม เราร้องต่อเยอะไม่ได้ แล้วมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเขาได้จดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพลงนี้น่าจะจดแล้วเพลงเขาดัง เรา ลงไปข้างล่างหน่อย คือเติมแบบพวกอะไรอะแบบพวกที่มันเป็นพวกต้นไม้อ่อนโอ๊กอะไรประมาณนี้คือแบบต้นไม้อ่อนโอ๊กพวกนี้มันต้นไม้โอ๊กอ่อน อ้อเมื่อกี้เสียงไม่ใช่เสียงอะไรเสียงเหมือนจะเกิดภัยพิบัติระดับหมอลำขึ้นในห้องของผมแต่ว่าแป๊บเดียวก็แก้ได้ ชึบเราเคเราได้มโนมนากรรมมาว่า อะไรอะมันรากต้นไม้มันก็ต้องเป็นที่ที่ต้นไม้แบบสิงสถิตกันอยู่แล้วมันมีแบบรากที่เป็นรากฐานของต้นไม้อะนะซึ่งบ้านต้นไม้ของเราก็จะมีพื้นที่ที่เรียกกันว่าพื้นที่ บริเวณใต้ของต้นไม้ ใต้รากต้นไม้ นี่คือขุดมั่วๆเลยนะเนี่ยแล้วก็จะทำให้มันดูดีขึ้นโดยการตกแต่งโดยมันจะเป็นแบบว่ายังไงอะเหมือนเป็นรากฐานแห่งชีวิตของต้นไม้ต้นเนี้ย เราจะให้มันมีกล่องเก็บของจำนวนมาก ไม่ใช่อะไรหรอกเหมือนที่เก็บของเฉยๆอะแต่ว่ามันเรียกให้ดูดีเรียกให้ดูหล่อเท่แค่นั้นเอง ชึบแล้วเราก็ปิดตรงนี้นิดนึง แล้วตรงนี้ก็วางเอ้ยดูดีดูดีไม่ใช่น้อยอย่างน้อยก็ดีๆกับดินตอนแรกอะที่มันแบบกระหลงกระหลงนิดนึงอะ ชึบโอเคแล้วเราก็เก็บของเข้าไป แต่รู้สึกว่ามันเหมือนจะขาดอะไรไปนิดหนึ่งอะแบบนิดเดียวเลยที่มันขาด นิดโกนิดโกนิดทึบเติมเข้าไป เอ๊สวยแล้วสวยแล้ว ถือว่าดีเลย เยี่ยมยอด เฟี้ยวฟ้าวพระรามเก้าจริงๆเอานอนไม่ได้ ขอจัดการแม่งก่อน เรียบร้อยโดนฆ่าซิงซะ แป๊บหนึ่งนะนอนหลับขอบฟี่ฟี่ขอบ ตื่นขึ้นมาสักทีเถอะฮึบ ลุกขึ้นมาในตอนเช้าเริ่มอาบน้ำแล้วก็แต่งตัว โอเค ได้เวลาที่เราจะ ขุดตรงนี้ออก แล้วเราก็เติมตรงนี้เข้าไปอีกรอบหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ นี่ไงบันได เราต้องเอาอันนี้มาแปรรูปก่อน คือว่ามันน่ารำคาญ ไอ้ซอมบี้ตัวนี้ก็มากวนทำไมแถวนี้ซอมบี้มันชอบกวนผมเยอะจังเลยแต่ไม่รู้อะขอกินอาหารแป๊บหนึ่ง ก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กับไลค์มันก็ Subscribe กับไลค์ กดติดตาม ติดตามกับ Subscribe มันก็อันเดียวกันแล้วแหละ กดให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ